อันนี้กิน เงาะลอยแก้ว วันนี้ตากล้องเขา แข่งกีฬาสี เป็นดรัมเมเยอร์ตากล้อง อันนี้เป็นเกี๊ยวกรอบนะ ตั้งแต่ วันอาทิตย์ คุณแม่ซื้อ จากร้านอ้นเย็นตาโฟอ่ะ สิบถุงเจ็ดร้อยแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งทอดอีกห้าร้อย ลูกชิ้นกุ้งทอดมันอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวค่อย ถ้าวันไหนไม่มีอะไรกินแล้วค่อยเอามากิน อันนี้ยังมีอะไรกินอยู่ อันนี้เป็นเงาะลอยแก้ว ต้องกินน้ำเยอะ เลือดจะได้ไม่ข้นไม่เวียนหัว พอกินน้ำน้อยมันจะเวียนหัวมันจะวูบ เลือดมันข้นไงมันไม่ไปเลือดหล่อเลี้ยงสมอง มันทำให้เส้นเลือดตีบ สังเกตได้เลยเวลาแม่กิน น้ำน้อยอ่ะ แม่จะวูบเลย แล้วก็ ฟันอ่ะมันจะกัดลิ้นตัวเองอ่ะ ฟันอ่ะกัดลิ้นตัวเอง ก็กินน้ำเยอะจะไม่วูบไม่ปวดหัว คือคือพวกนักธุรกิจอ่ะเขาก็มองว่าเอ้ย ไอ้แค่ปราสาทตาเมือนธมที่ยังไม่ถึงร้อยตารางวาเลย ที่ยังไม่ถึงไร่เลยเขาคิดอย่างนี้ไง ทำไมมันอยากได้ก็ให้มันไป เขาคิดกันนี้ เขาบอกว่าเนี่ย ที่บ้านนอก ไม่กี่ตังค์ ส่งสินค้าไปขายเขมรปีหนึ่งได้ต้องสองแสนกว่าล้านเขาคิดอย่างนี้ นักธุรกิจอ่ะ เขาคิดแบบนี้ แต่ไปทะเลาะกับมันทำไม มันอยากได้ก็ให้มันไปเลย ที่บ้านนอก ถ้าไม่มีคนไปเที่ยวอ่ะ มันก็คือที่บ้านนอกอ่ะ ก็เหมือนกับเขาพระวิหารมันเอาไปอ่ะเห็นไหม แล้วมันก็ไม่มีคนดูแลก็ไม่มีคนไปเที่ยวกลายเป็นเป็นร้างไปเลยอยู่ในป่าไปเลย ที่แบบพวกนักธุรกิจไง เขาคิดอย่างนี้ไงมันอุ้ยช่างหัวมันเถอะมันอยากได้ให้มันไปเลย ถ้ามันไม่มีคนไปเที่ยวมันก็เป็นป่าร้างแค่แค่นั้นเองเขาคิดแค่นี้ อันนี้เป็น เป็นมะม่วง ที่แม่ มะม่วงมันสามรสและนี่เป็นพริกเกลือที่ร้านน้องเน็กน้ำปลาหวานอยู่ที่ร้านลุงสวัยเขาให้มา เลิกกันนี่ก็ ร้านลุงสวัยหาดจอมเทียนไงพัทยาไง เขาให้มากินฟรี เขาน่ารักมากเขาให้แม่กินฟรี ไม้จิ้ม อืม พริกเกลือเขาอร่อยมากพริกเกลือ พริกเกลือร้านนี้อร่อย อืม พริกเกลืออร่อยมาก เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ดังอ่ะ ปราสาทตาเมือนธมอ่ะ มีคนไปเที่ยววันหนึ่งสิบคนยี่สิบคน เดี๋ยวนี้มันดังไง พอมันดังเป็นที่รู้จักคนไปเที่ยววันหนึ่งหกพันคน แล้วยิ่ง หยุดยาว วันอาทิตย์วันเสาร์คนไปเยอะ คนไปเยอะ เมื่อก่อนมันก็ไม่มีปัญหาเพราะมันไม่มีคนไปเที่ยว แล้วตอนเนี้ย ทหาร fever ไง คนก็เอาของไปมอบให้ทหารเต็มไปหมด แต่ว่า เมื่อวานนี้ เห็นทหาร โดนผลักล้มแล้วไม่สู้เลยอ่ะ คนก็เริ่มผิดหวังในตัวทหาร คนเริ่มผิดหวังนะเอ้า โดนเป็นผลักล้มแล้วไม่สู้เลยอ่ะ คนก็เริ่มไม่พอใจแล้ว บอกทำไมให้มันผลักล้ม ไม่สู้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย แล้วมันเคยตัวไง ทหารเขมรมันจะเคยตัวเพราะมันผลักทหารไทยล้มแล้วไม่มีใครทำอะไรมันมันจะเคยตัว เพราะว่า ทหารเขมรน่ะ มันเหี้ยอยู่แล้ว ทหารเขมรน่ะมันเหี้ยอยู่แล้วไง มันมันได้รับคำสั่งมาให้ป่วน มันเหี้ย รับคำสั่งให้ยั่วให้ป่วน เพื่อที่ว่า